งานเกิดลุบไปอีกแล้วพี่น้องถ้าว่าขายก็หกพันบาทบริรุษได้พี่น้องตัวนี้นะ เออ หลังจากครบนำแล้ว หาที่ประมาณหาทีหกนาทีกับเพิ่นจะมาขูดออกเนาะเออ
สสสบาย ดีทุกๆคน
สบายดี
เอาสบายดี
พี่น้องหมู่คู่ทุกคนทุกคนเนาะมื้อนี้งานเกิดเนาะเออ ที่ได้ เผาแบ่อะไรเนาะเพิ่น
ไปกับไฟมา
เกิด
มีบ่กับไฟน้ำเจ้า
อุบิเหตุหน่อยหนึงเนาะ ท้องยึง เออเอาน้ำบ่ทัน
ซักยานะกูบ่ทันนะ
อืม ที่ ลองคั่วลองเบิ่งเนาะที่เป็นตะกินบ่เลยสูตรสูตรบ่าวตันเพิ่นเนาะเพราะว่าแบ่แม่เพิ่นว่าตามสูตรนั่นถ้าเป็นแบ่แม่บ่อยากให้มันหยาบนี่ต้องเผาเอาเนาะบ่ได้ต้มน้ำร้อนขูดเนาะ
อืม
เออ
เอาแล้วเอาผ้ามีดขูดเลยบ่
โอ้ตัวนี้ถือว่าต้น ลูกทับอีของคอกไอ้ตัวนี้เนาะ แพงที่สุดเลยบักนี่อีนี่นะ เออแต่เพิ่นก็ได้ลูกแล้ว ลูกเพิ่นได้แนวเพิ่นแล้ว เออตัวนี้ถือว่าเฮาซื้อมาแล้วก็เพิ่นม่านติดท้องมาเนาะ แต่มาแต่ท้องเพิ่นเบ่งเนาะ เออ ก็จำเป็นเนาะมื้อนี้เนาะ เบิ่งไปนำกันเนาะ วิธีนี่แม่แม่เพิ่นว่า เผาเอาเนาะบ่ได้ต้มน้ำร้อนขูดดอกเพื่อหลีกเลี่ยงบ่ให้มันหยาบพี่น้อง ตัวบักใหญ่
การเผานี่ก็ต้องเป็นหญ้าหรือเฟืองอีกนะ
<laughs> เออ
เป็นลำไม้
ถือว่าบ่มีเฟืองเนาะเพิ่นเอาหญ้าคาเลยหญ้าคาเพิ่นหลายเนาะ
โอ้ ไม่ไผ่ตรง ยาฆ่าเลยเป็นหยังภรรยามันหมดเลยเนี่ย
เออ หญ้าคาเพิ่นหลายเนาะ
จัดเลย
ธรรมดาเพิ่นเอาไว้มุงเถียงมุง
จัดเลย
เฮา
ตูบ
จัดเลย
มีหลายเฮามีหลาย
แต่ว่าเพิ่นมีหลายเพิ่นมาเผาเลยเพิ่นว่า เออ
สูตรเจ้าไม้เขาเผาให้คนเบิดเลยมันบอกแก
อืม
โอ้
เดี๋ยวบ่
ก็คือเอาคั่วงัวนะกับเผางัว ก็เผาแล้วก็
ขอละว่า
เขาเทิงเลยเขา
เออ
ขอละว่าสิเอาแบบ
ให้เทิงหนังเลย
เรื่องหนังเลย
เออ
เออขอ
เรื่องหนังเลยก็หนังมันเรื่องเลยก็เขาก็ไปล้างน้ำคือกันนั่นแหละ
เออโอเค
นั่นนั่นบ่
เฮ็ดมาแล้วหลายตัวแล้วบ่
ก็จังว่าแล้วเฮ็ดนำกันเนี่ยว่าทฤษฎี
หรือว่าทฤษฎีซื่อ
หรือว่าสูตรบ่าวตันน่ะนะเราเคยเฮ็ดอยู่นะบ่าวตันนะ
เกี่ยวหาตันนี่บ่
เออสูตรบ่าวแก้วบ่ปานใดกันว่าสูตรเชลเลตแหละได้เรื่องอยู่ว่าสูตรเผานี่ข้อยเห็นแต่บ่าวตันเราเฮ็ดแล้วนั่นนะ
บ่ เออ บ่เขาถามว่าทฤษฎีบ่หรือนั่น
ผลงานเราเฮ็ดแล้ว เออ
ทฤษฎีแล้วค่อย
นะ
นี่นี่สูตรข่อยคะแนนนี้นี่
เออ
อืม
อันเด้
นะก็ช่วยกันซั่นล่ะ
เอา สูตรเพิ่นอาตันเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดแนวใด เออสูตรแก้วสแตนเลสนี่ถือว่าก็แนวหนึงเนาะเพิ่นว่าเผาไปแล้วจังมาอั่น ขูดน้ำหลังเพิ่นว่า แต่ว่า สูตรบ่าวตันเพิ่นนี่เพิ่นก็สิเฮ็ดขูดไปเลยเพิ่นว่า
กะเดียวกันนี่แหละกับเผากับขูดคอยขูดไปน้ำ
อืม
ขูดขูดมันก็บอกหูแหละวันมันใหม่วันบ่ใหม่
อยู่หัวอยู่สวนคือเก่าพี่น้องเอ้ย อ่ะ อันใดบักเสือนี่เฮ็ดซะบ่นี่เนาะ
โอ้เบิ้งมันออกก็ได้ออก
ขูดบักนี่นะห้วย <laughs>
เออแบบนี้บ่แหละก็เรื่องไปเลยบอกไปแล้วนะเออ
เออกับเรื่องอะไร นั่นดิ
นี่
ก็คือเขาเขาเขาง่วยนะใหม่คือ
อ่า เอาหนังออกหรือบ่เอาคนออกหรือบ่เอาคนออกก็ถือว่าบ่เกี่ยวกันเนาะ
บ่เกี่ยวกัน
ง่าย
เออเพราะว่าเป็นแบ่แม่ก็เลยแนวนี้เนาะคันว่าแบ่เทิกแล้วมันต้มน้ำร้อนขูดเอาเนาะ เพิ่นจะ บ่หยาบเนาะแบ่เทิกเพิ่น ตลาดแม่นต้องการแต่แบ่เทิกเนาะ แบ่แม่นี่เพิ่นบ่จะค่อยซื้อได้
แม่เจ้าของกินเนาะ
เออ แบ่แม่แล้วเจ้าของกินกับมันตายแล้วเจ้าของกิน
อืม
เออ
มันสิได้กินตัวดีๆบ่ได้กินดอก
เออเจ้าของน่ะมีแต่บ่ได้กินดอกตัวดีๆที่ที่ไปขากินบ่ได้กิน
ปาดคอเอาน่ะบ่มีเนาะบ่แม่น
เออบ่เจ้าของบ่เคยปาดคอกินแต่ของตายแล้ว
เหลืออยู่เพื่อนเนาะ
เออ <laughs> เจ้าของนี่ก็กินแต่ของตายแล้วเนาะตายกะเฮาบ่ได้ซักจงซักยาหยังพี่น้องเอ้ยถือว่าธรรมชาติอืม
ชักมันจะเทิกมันชัก
ยิงท้องยิงท้องเห็นไหม
อืม ยังท้องคือว่าคันสิไปอันทิ่มให้ปลากินก็ได้โยเสียดาย <laughs> เออมื้อนี้ก็เลยเอาก่อน
ไม่ยาวๆนะ
เอาเทละทางที่
คนออกนะเด้เด้เด้ข้อไม้นั่นน่ะนะ
เอาเทละทางมูแล้วเอาอยู่จูจูกูทางมันไม่ทางที่เข่าจังเลย
อยู่คู่ทางแล้วบ่มีทางแล้วแล้วอันนี้เนาะ
แล้วแล้วแล้วยาว
เรียกว่าเดียว
เออเอา
แล้วเนาะมาโชว์อยู่ โชว์นี่เลี้ยงแม่สามสี่สิบโอ้ยเปิดมันบ่ได้แล้วมันจะเขาจีบอกให้โอ้วิจารณ์กูอีกแล้ว
เขาเลิกเวียก
อ่าผ่านไปหน่อยหนึงเนาะใกล้สิแล้วแหละ อ่าแบบนี้ก็ง่ายได้พี่น้องบ่ได้นะ
นี่โตมันบ่ได้ซุ้มจะเถื่อน
เออ
ถ้าหรอก
เห็นเนาะ บ่หาลวกเนาะบ่ได้ต้มน้ำร้อนน้ำแห้งอีก
ไว้เนาะ
เติมอยู่แล้ว
ไว้มันซะ
ก็อยากไว้ได้พี่น้องเอ้ย
บ่แม่นว่ามักไว้มันมันเด่นมันง่าย
อืม
นี่เริ่มจากได้แนมเลยดิ
อืม ลงทุนเอาแบ่โตหาหกพันขายกินนี่
มาโปรโมทเนาะ
เออ เสาร์อาทิตย์ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง
เอาติดก็เอาคำโพดเนาะ
อืม โอ้ยเห็นอะไร มันหลายหม่องไป เอาไก่ที่สำเร็จแล้วเนาะ ใช่แต่อากาศเย็นเนาะเพิ่นใกล้ไฟก็บ่เป็นหยัง
เอาไปพอ
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องแตกหลังแตกหมดละ เออ เอา เบิ่งไปตามสูตรพี่น้องเอ้ยแล้วสิ แม่นเพิ่นควบเพิ่นว่าบ่แบ่แม่ต้องเผาเพิ่นว่า เออ
พอให้นังมันเบิดมันเป็นแม่นแล้วเนาะเหลือแต่สูตรนะ
<laughs>
แตกไปแล้ว
โอ้โห
ยังละเห็นก็เรียกแท้
ยังเผาใครอยู่เลย ได้เห็นสูงอีพอ
อ้าวเบิ่งไปนำกันพี่น้องปองไป สุขสุขคน มามามาพายุใกล้ <laughs> แต่ตอนลง YouTube เป็นอีกสองมือข้างหน้า <laughs> เอาถือว่าสำเร็จเนาะเขา ได้สิไปพรมน้ำเนาะบัดสูตรต่อไปเนาะเบิ่งไปนำกันพี่น้อง
โอ้ขาลายที่ว่ากินไหลเลย
อืม อืมเด้
ไปไปไป
บัดนี้เพิ่นก็สิไปพรมน้ำเนาะ อืม เอาให้เบิ่งทุกขั้นตอนเนาะจนฮอดตอนกินพุ่นแหละสิกินแบบใด <laughs> เออ ตอนนี้เพิ่นสิไปโฮมน้ำเนาะ
อืม
อ่ะย่อไปใส่บอนมานเพิ่นว่าบอนนี่เพิ่นคั่วตลอด อ่า บอนมานเพิ่นเพิ่นว่า เอาเพิ่นกำลังโฮมน้ำเนาะตอนนี้เนาะโฮมน้ำเดี๋ยวสิเฮ็ดจังไดต่อเบิ่งไปนำกันเนาะ อืม
จะหนีได้
เนาะอันนี้สูตรหอมขน
อืม
มองว่าสูตรหอมขนโลด
คือว่า คือว่าเชี่ยวชาญด้านแบ่นี่ได้จึงฮู้จักวิธีเฮ็ดเนาะพี่น้อง
มาโซนมากขนาดมาโซน บ่เกี่ยวเนี่ยเกี่ยวซ่านขนาดนั้น
อืม
ชื่ออยู่เบิ่งก็ได้
เอาโอ้อันขี้ดำๆออกมันก็จะเลื้องอำแต้มได้นี่นะเฮ้ยเพิ่น เห็นบ่ เออ พอ
สูตรบ้านๆสูตรบ้านๆผสมประทาน
สูตรบ้านๆเพิ่นว่าเออ ถ้าเป็นแบ่ตัวแม่ตัวเมียน่ะเออเฮ็ดแบบนี้เนาะมันจังบ่หยาบพี่น้องเอ้ยเผยสูตรลับเคล็ดลับเลยแหละนี่น่ะเนาะบ่เคยบอกใครมาก่อนเนาะ เออเฮาผู้เลี้ยงก็ เฮ็ดประจำแบบนี้เนาะ ถ้าตัวแม่นเพราะว่าตัวแม่นี่ส่วนหลายน่ะ ผู้ซื้อเขาก็จะบ่อยากซื้อเนาะเพราะว่า เอาไปกินแล้วมันจะหยาบเพิ่นว่าหั่นนะเพิ่นบ่ฮู้สูตรครัวว่ากันซะแต่ว่า อืม แต่ ตัวแม่นี่ก็คักสุดยอดพี่น้องเอ้ยนี่นี่เห็นบ่ ใส่สูตรนี่เนาะกินคาโคงซอยจุอะไรแบบนี้พี่น้องเออบ่ได้เฮ็ดแบบเข้าโฮงเข้าหยังครัวแบบนั้นเฮาบ่ได้เฮ็ดเนาะอันนี้สูตรแบบซอยจุน่ะเฮ็ดแบบนี้แหละ เอออยู่เมืองลาวบ้านหน้าเฮาแนวนี้ได้
แตงแก้วแล้วฟาดโลด
เออแตงแก้วเอาคาโค้งจักหน่อยเฮ็ดให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ซอยจุก็ได้ มื้อนี้สิจุแบ่เนาะ เออลงทุนแบ่เป็นโต
ไอ้ให้แม่ติ๊กเลยพ้น
อืม หอบขับยามแรงพี่น้องเอ้ยสีคำคำยามแรง โอ้คนน่ะชาแก้วเพิ่นแห่งขมุกขมุมเลยเพิ่นคือขนาด เคยไปทำงานอยู่เมืองไทยได้เพิ่นนั่นเลย อยู่โรงขาสัตว์ ราชบุรีบ่อยู่ไสเจ้าอยู่ ฮะ
ของเลยของเจอ
อยู่คลองเตยโอ้บ่ธรรมดา เออคลองเตย
มาโจเถียงกันกับบักนั้นบักอยู่คงเต้ยมันอยู่แถวตลิ่งชันว่ะ เถียงกันจน
เออ
แห้ง
เออเพิ่นเฮ็ดแบบเอาเจ้าหน่อยจังเบิ่งนำกันอีกเนาะพี่น้องให้เพิ่นขูดแล้วคักๆนี่มาถ่ายให้เบิ่งใหม่
หอมเนี่ย
เออ เอาหลังจากนั้นเนาะหลังจากขูดแล้วเพิ่นก็เอาหัวสิงไข่เนาะใบหัวสิงไข่เพิ่นมาคาดพี่น้องจะหอมหุยนี่ก็หัวสิงไข่เครื่องหมดเลย หอมหุยๆอยู่พี่น้อง
พี่น้อง
ค่ำแล้วพี่น้องค่ำแล้วบัดนี้นะ
มาทางนี้ของมาพี่มาได้ของมาพี่
เออ ได้พอคั่วมาเพิ่มอีกละ
ดึงไปอีกแน่สาดเท่านั้นนะ
อ่า
เดี๋ยวกู้ไว้เลยสาด
เพิ่นนี่มัก มักคั่วแต่ยามมื้อแลงนี่
คั่วแต่ยามมื้อแลงโอ้ย
เพิ่นคั่วยามมื้อเช้านี่
เฮ็ดอ๋อ
เออ
หน่อยล่างครับเนาะ
กระตาข้างหมาก่อนนะลูก
งามโอ้ยนั่นแหละเนาะ
เอาเลยจ้าเคย
ปลาแล้วไหม
ไอ้สิเคย
อีพีนี่เฮาจะให้เบิ่งไอ้ตอนคั่วเนาะตอนกินแล้วเฮาสิ ลงให้อีกคลิปหน้าเนาะ อี พี หน้า อี พี สองเนาะติดตามไปตอนนี้เฮาจะให้เบิ่งแต่ ตอนคั่วออกเป็นตอนเป็นตอนเนาะสิแซ่บหรือบ่แซ่บถ้าเบิ่ง อี พี หน้าพี่น้องติดตามไปนำกัน อืม สดๆเลือดยังไหลอยู่พี่น้องเอ้ย เออ อ่ะโสพวนนอก เสียงปอกปอกแต่บ่เป็นหยังดอกอันนั้นน่ะตำแจ่วอันนั้นน่ะแผนกแจ่วอันนั้นน่ะ เออแจ่วมาซอยจุ อ่า อ้ายลมออกแล้ว
นั่นเลยพุ่งมันพิสูจน์เบิ่งให้ในเด้อ
ทั่ว
ตามล่างมาพี่ โอ้ยย้อนเหียเลย
เพราะมันเข้า นะนี่
นี่ครับสวง
เออ
มันคือแตก
อืม
นี่ถือบ่กัน
มีถือ
บ่เพียมันพุ่นมันเผา
มันนะเป็นเพีย
มันไหม้
นี่ถือก็ใช้ถือนิดหน่อยเดียวนี่ดิ
มันฮ้อน
อืมแต่ถ้าลงมา
อืม
ตามันสร้างมัน
เออเพียมัน
เพียมันบ่แม่นพุ่น
ใส่แตก
อืม
เอาออกมา
ก่อนก็หาทุกอะไรก่อนเอาหมอมาใส่อู้
โอ้ตับคักเลยตับขาวคักเลย แสงบ่จากพ่อเลยพี่น้องเอ้ยจากมืดแล้วแหละ
ดึงมาดูหาใส่มันนะปลาใส่มันใส่นี่ก่อนให้แน่
อ่า
ใส่ตัวมันนั่น
อย่าเลยอย่าเลยเอาเลย
ตัวมันเป็นเพียนะกาวอ่ะ
นี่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 
เออ
ดึงพวกนี้นี่
ตัวนั้นได้ต้มเสียเจียวเสียบ
ค่ำแล้วแสงบ่พอแล้วพี่น้อง
นี่คืออันนี้นี่เห็นเอาออกแบบนี้แล้วหู้เลย
ยังบ่ได้เบิ่งละอ่า
กระเซียนเลย
เช่นไม่ใช่
กระดูกเอิกก็ออกเป็นกระดูกเอิกกันนะ
นี่วะที่ต้มมันพี่อ่ะบ่เนี่ย
เออ
เดี๋ยวใส่ก่อน
เอาเพิ่นสิได้ก็เบิ่งไปนำกันเนาะ
มันมีอยู่บ่เลยเพียมันน่ะ